สาวงงหนัก ต้มหมึกหวังจะกิน แต่หมึกละลายทิ้งหมด เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา มีหญิงสาวชาวจีนรายหนึ่งในเมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวน ได้ไปซื้อหมึกจากตลาดมา2ตัว เพื่อที่จะนำมาปรุงอาหาร ด้วยการนำไปลวกก่อน จากนั้นก็นำไปใส่ในหม้อต้มสักพัก เพื่อที่จะทำการปรุงต่อ แต่เพียงไม่นาน หมึก2ตัวของเธอก็ละลายหายไป จากน้ำต้มสีใสก็กลายเป็นขาวขุ่นตกตะกอนซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกแชร์ออกไป ผู้คนก็ต่างพากันแสดงความเห็นถึงความปลอดภัยกันอย่างมากมาย โดยวันรุ่งขึ้น เธอจึงตัดสินใจที่จะไปซื้อหมึกจากร้านเดิมอีกครั้ง แต่เมื่อผ่านไป 5 นาที มันก็ละลายหายไปอีกเช่นเดิม ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้เชี่ยวชาญต้องออกมาชี้แจงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะหมึกไม่สด และมีความเป็นไปได้ว่าเซลล์ในหมึกนั้นจะถูกทำลายหลังจากที่หมึกเหล่านี้ถูกแช่ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง ทำให้ความสดของวัตถุดิบลดลง เมื่อนำไปปรุงอาหารเป็นเวลานาน จึงทำให้หมึกเหล่านั้นเปื่อยและละลายหายไป ส่วนที่คาดว่าเป็นหมึกปลอมนั้น ความเป็นไปได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากการทำหมึกปลอมมีต้นทุนที่สูงและยากที่จะเลียนแบบให้เหมือนจริงได้ แต่ตอนนี้ร้านอาหารทะเลภายในตลาดเวินเจียง ก็กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว